เพลงฮิตครับผมนั่นก็คือนัทมาลิสาครับ
สวัสดีค่ะ
ร้อนไหมคะ ร้อนก็คนเรานะคะ ดีใจนะคะที่วันนี้มีโอกาสได้มาพบกับทุกท่านนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะซิงเกิลของผมนะคะเพลงนี้นางฟ้าตาน้ำผึ้งนะคะแต่งโดยอรรถเชิญยิ้มนะคะ ตาคู่นั้น เหมือนแสงดาววาวบนฟ้า แห่งแสงนั้นตา ก็ตายพา ไว้วันทำบุญร่วมชาติจะขอจากลาทุกทาง คงมี สักวันจะมันมาต้องมองตา เพื่อพระโลก มาสร้างกุศลร่วมกัน คงมี สักวันจะมันมาต้อง มองตา เออจะได้กระโปรงหลังนี้ก็ตอนสงกรานต์นี่แหละค่ะ ขอบคุณค่ะ อาปรบมือ ไม่รู้เดี๋ยว อ่าหนูชื่ออะไรนะ น้องอาม เออกินนกหวีดเป็นอาหารหรือเปล่าเรา โหกินสุดตัวคอแข็ง อืมขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เอ่อ มีใครยังสงสัยไหมคะว่าหนูเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ฮะ นี่นะการการที่หนูเติบโตเป็นอย่างนี้นะการใช้ชีวิตก็ลำบากขึ้นเหมือนกันนะคะเวลาเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ย อันนี้คือจริงๆเคยโดนต่างชาติทักด้วยหรือว่าเขินเขิน เวลาเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ยค่ะต้องแกล้งทำเป็นส่งเสียงตลอดเวลาต้องแบบ ต้องให้เขารู้ว่าเสียงเรานั้นคือผู้หญิงนะคะ ถ้าไม่งั้นไม่มีใครกล้าเข้าห้องน้ำต่อจากหนูเลยอะก็จะเดินอยู่ดีอะหนูเวลาเข้าห้องน้ำจะล้างมือใช่ไหมคะ คนเข้าทีหลังหนูก็จะเดินมา พอเห็นหน้าหนูเท่านั้นถอยกลับไปมองป้ายก่อน ถือว่าก็ต้องใช้ความพยายามในการใช้ชีวิตอีกอย่างหนึ่งนะคะตัวจริงเป็นไงคะ ว่ามาชมกันอย่างนี้ได้ไง อ่ะฮะ สวยอ่ะถ้าสวยขอเสียงหน่อยแล้ว เอออ่ะถ้าหล่อขอเสียงหน่อยแล้ว อ่ะถ้าร้อนขอเสียงหน่อยแล้ว เอออันนี้น่าจะพร้อมใจกันนะคะร้อนนะแต่ว่าหนูเชื่อได้ว่า คันเอ่อบนสะพานสบายไหมคะ เนาะบนสะพานร้อนไหมคะร้อนไหม ร้อนเหมือนกันใช่ไหมคะอ๋อไม่ร้อนเห็นชัดดีไหมคะตรงนู้น เห็นชัดใช่ไหมคะแต่เสียดายว่าอยู่ไกลของพวงมาลัยน่าจะไม่ได้ ทางที่ดีก็โยนลงมาแล้วก็ปัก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 มาอย่างนี้ก็ได้นะคะ เออค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวฟังกันต่อผลงานใหม่ล่าสุดเพลงนี้นะคะกับผลงานเพลง